รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสวยศาสตร์ ศาสตร์แห่งความสวยที่จะช่วยให้คุณสวยอย่างมีสติและปลอดภัยนะคะ คือก่อนหน้านี้เรานึกถึงจะบำรุงใช่ไหมคะ เราก็ทาครีมกันหนักมาก แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยค่ะ หลายๆคนนะคะเลือกที่จะทานอาหารเสริมทั้งสำหรับผิวแล้วก็สำหรับร่างกายเข้าไปเยอะแยะมากมายเลย แต่เราไม่รู้เลยค่ะว่าตัวไหนจำเป็น ตัวไหนไม่จำเป็น แล้วก็มีประโยชน์และช่วยให้เราสวยได้จริงหรือเปล่า วันนี้เราไปคุยกับคุณหมอกันค่ะ และวันนี้นะคะสวยศาสตร์ก็ได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงดรุณีวรรณวโรดมวิจิตรอีกครั้งหนึ่งนะคะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลรามาธิบดี สวัสดีคุณหมอค่ะ
สวัสดีค่ะ
คำถามเข้าสู่คำถามกันเลยไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ วิตามินเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเรานึกถึงเนี่ยเราจะนึกถึงการทานเพื่อเสริมสุขภาพร่างกายโดยรวม แต่ปัจจุบันนี้มันถูกเอามาโฟกัสว่าการทานวิตามินเสริมเข้าไปเนี่ยจะช่วยให้ผิวดีขึ้น
ค่ะ
ซึ่งตัวแรกที่เราจะเห็นกันอยู่บ่อยๆ นั่นก็คือวิตามินซีค่ะคุณหมอ
ค่ะ
จำเป็นไหมแล้วก็มันช่วยอะไรเราได้สำหรับวิตามินซีค่ะ
ก็ต้องบอกว่าหน้าที่ของวิตามินซีก่อนนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างคอลลาเจนซึ่งผิวของเราเนี่ยคอลลาเจนเหมือนเป็นโครงสร้าง
ค่ะ
support ถ้า
ที่มันทำให้ยืดหยุ่นใช่ไหมคะ
ใช่ ถ้าคอลลาเจนมันพังมันก็จะเหี่ยว ใช่ไหมคะ อันที่2ก็จะมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ เราก็จะได้ยินบ่อยๆเรื่องของอนุมูลอิสระนะคะว่าไม่ว่าเราจะโดนแสงแดดนะคะ
ค่ะ
ความเครียด ความเจ็บป่วยไม่สบาย มีอนุมูลอิสระเยอะขึ้น ดังนั้นเนี่ยการใช้สารต้านอนุมูลอิสระก็คือไปช่วยจัดการกำจัดอนุมูลอิสระอันนี้ออกไป ก็จะทำให้ร่างกายหรือว่าเซลล์ต่างๆเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น
เหมือนแบบแก่ช้าลงนิดนึง
อะไรประมาณนั้น
อะไรเงี้ยคนจะรู้สึกแบบนั้น
ต้องบอกว่าเรื่องของความแก่เนี่ยอนุมูลอิสระเป็นปัจจัยหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แต่คงไม่ใช่ปัจจัยเดียวทั้งหมด
ไม่ใช่ว่าถ้ามีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วคุณจะไม่แก่ไม่ใช่นะคะแล้วร่างกายคนเราเนี่ยมันมีวิตามินซีเพียงพอไหมคะเราต้องทานเสริมเข้าไปจริงไหมคะคุณหมอ
ใช่ อันที่หนึ่งต้องบอกว่าร่างกายสร้างวิตามินซีไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องกินจากอาหารเท่านั้น
ค่ะ
อันนี้ความจำเป็นนะคะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าร่างกายเราไม่ได้ต้องการวิตามินซีเยอะๆใช่
เยอะแยะ
ถ้าวันหนึ่งเราต้องการเนี่ยประมาณแค่100มิลลิกรัมเราก็พอแล้วนะคะ
อ๋อ
แต่ที่เรากินกันเยอะๆเนี่ยเราต้องการคุณสมบัติอื่น เช่นเราต้องการความเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ซึ่งเพราะฉะนั้นปริมาณที่เหมาะสมที่จะทานเสริมเข้าไปเนี่ยค่ะเราเห็นมีหลายขนาดหลายมิลลิกรัมมากเลยต้องทานขนาดประมาณ
ค่ะ ค่ะ เราก็จะมีตัวเลขนิดนึงว่าปริมาณที่มากที่สุดที่เรากินแล้วจะไม่เกิดอันตรายอยู่ที่ 2,000 มิลลิกรัม
ต่อวัน
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่ากินมากกว่านี้ไปเนี่ยโอกาสที่จะเกิดอันตรายละ โอกาสที่จะเกิดอันตรายมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เรากินวิตามินเข้าไปใช่ไหมคะ ในเลือดสูงขึ้นปั๊บ มันก็จะเอาไปทิ้งละ
ค่ะ
ทิ้งที่ไต เพราะฉะนั้นก็จะไปโหลดที่ไตนิดนึงนะคะ
อืม อืม
โอกาสจะทำให้เกิดเรื่องของความเสี่ยงของการเกิดนิ่วที่ไต
อ๋อ
อันที่ 2ก็คือวิตามินซีเนี่ยจะช่วยเรื่องของการดูดซึมธาตุเหล็ก อันนี้เป็นข้อดี
ค่ะ
แต่ในคนไข้บางชนิดยกตัวอย่างเช่นเป็นโรคเลือดหรือว่าทาลัสซีเมีย พวกนี้เม็ดเลือดแดงมันจะแตก ธาตุเหล็กมันจะเยอะอยู่ละ
อ๋อ
การทานวิตามินซีก็จะทำให้ธาตุเหล็กที่มีอยู่เยอะดูดซึมเข้าไปในร่างกายเยอะ
อีก อ
แล้วไปืสะสมยังอวัยวะต่างๆ
ม
อันนี้ก็อันตรายนะคะ
นี่ไงนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นวิธีการทานวิตามินซีที่คุณหมอแนะนำนั่นเองนะคะแล้วเราได้ยินโมเมนต์ยังไม่รู้จักคุณคนนี้เลยแต่ได้ยินชื่อเขาบ่อยมากคุณไลโคปีนค่ะคุณหมอเขามีอะไรมีในได้ยินว่ามันต้องมีในแครอทในผักผลไม้สีส้มสีแดงอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วเขามีประโยชน์อะไรกับเรา
ค่ะ จริงๆไลโคปีนเป็นกลุ่มหนึ่งของเบต้าแคโรทีน
อา
อันนี้ก็เป็นกลุ่มของวิตามิน A
ค่ะ
นะคะ ทีนี้เนี่ยในกรณีของวิตามิน A ที่ได้มาจากพืชมันมี2ส่วน ส่วนที่1เนี่ยได้จากพืช
ค่ะ
ส่วนที่2ได้จากสัตว์ ชื่อและหน้าตามันก็จะไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ส่วนที่ชื่อไลโคปีนเนี่ยเป็นอนุพันธ์หนึ่งของวิตามิน A ซึ่งได้มาจากพืช โดยเฉพาะพวกแครอท พวกมะเขือเทศอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ถามว่าคุณสมบัติเป็นอะไร คุณสมบัติก็เป็น antioxidant เหมือนกันนะคะ
อืม
ที่จะได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือในเรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมาก
ค่ะ
ก็จะบอกว่ามีคุณสมบัติในแง่ของการป้องกันนะคะ หรือว่าทำให้ต่อมลูกหมากไม่โตอะไรแบบนี้นะคะ
อ๋อ
นั่นคืออันที่1ที่มีคนพูดถึง
ค่ะ
อันที่2ก็จะมีคนพูดในเรื่องของผิวหนังนะคะ
ค่ะ
ก็คือมันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระก็บอกละ มันก็จะช่วยทำให้ผิวหนังเนี่ยเซนซิทีฟกับแสงลดลง อารมณ์ประมาณอย่างนั้นนะคะ
อ๋อ เขาก็เลยเอามาลิงก์กับการบอกว่ามีไลโคปีนแล้วจะช่วยให้ขาว
ทำให้เหมือนกับริ้วรอยหรือว่าแบบความเสื่อมความชราของผิวมันลดลง
อา
อันนี้อยู่ในระหว่างงานวิจัยอะค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถามตรงๆว่าไลโคปีนเนี่ยเราควรจำเป็นไหมที่จะต้องทานเสริมเข้าไป
ใช้คำว่างี้นะคะ เมื่อไหร่ที่เราใช้คำว่าทานเสริมแสดงว่าโมเมทานไม่พอก่อน เพราะคำว่าเสริมคือเราขาดแล้วเราก็เติมถูกไหมคะแต่ถ้าเรากินพอเราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเสริมเข้าไป
อืม ค่ะ ค่ะถูกค่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆก็กลายเป็นว่าเราก็สามารถที่จะไปทานแครอทมะเขือเทศกันมากยิ่งขึ้นจนเพียงพอร่างกายเราโอเคแล้ว
ใช่ ได้ ได้
เราก็ไม่ต้องไปซื้ออาหารเสริมไลโคปีนมาทาน
ถูกต้องค่ะ
อานะคะดีไม่ดีถูกกว่าด้วยนะคะ
ใช่ เยอะเกินไปสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้โมเมก็ถามอยู่ว่าบางคนเนี่ยทานพวกนี้เยอะเพราะว่าคิดว่าดีแล้วเสร็จแล้วมือก็จะเอ๊ะเหลืองๆขึ้นเป็นเหลืองๆส้มๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ อา
ก็เพราะว่ามันเป็นวิตามินที่ละลายในไขมันนะคะ เวลาที่มันเยอะเกินไปร่างกายเอาไปใช้ไม่ได้ละ ก็จะสะสม
ค่ะ นางก็แผ่มาให้เราเห็นในร่างของเรา
อยู่ใช่ตรงส่วนที่มันมีไขมันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยตามผิวหนังเราก็จะเห็นเป็นสีออกเหลืองๆส้มๆ อันตรายไหมก็จริงๆไม่ได้อันตรายอะไร หยุดกินไปสักพักหนึ่งสีมันก็จะจางลงค่ะแต่มีนิดเดียวอีกนิดนึงสำหรับวิตามิน
อืม
A นะคะ เราพูดกันถึงเบต้าแคโรทีนเนาะ
ค่ะ
มันจะมีวิตามิน A ที่มาจากสัตว์นะคะ ชื่อว่าเรตินอล
อาอันนี้ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่อยู่ใน skincare อยู่ในอะไรต่างๆเยอะมาก
เคยได้ยินใช่ไหมคะ ใช่ค่ะในกรณีของสกินแคร์ที่ใช้เรตินอลเนี่ยจะช่วยเรื่องของลบริ้วรอย
ค่ะ
นะคะ ทีนี้เรตินอลเองเนี่ยเวลาทานเนี่ยมันอาจจะมีผลเสียนิดนึงถ้าได้เยอะเกินไป
ค่ะ
ก็คืออาจจะทำให้ตับเราเนี่ย เป็นอันตรายกับตับ
อืม
นะคะ อาจจะทำให้มีปัญหากับเรื่องของระบบประสาท
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่แนะนำที่จะให้กินอาหารเสริมกลุ่มนี้เป็นปริมาณมาก โดยเฉพาะในคนไข้ที่มีปัญหาโรคไต
อืมนะเอาอันนี้ถ้าเกิดใครมีปัญหาโรคไตที่แบบขับอะไรไม่
ใช
ค่อยได้นี่คืออาหารเสริมเนี่ยอาจจะต้องระวังมากๆเป็นพิเศษเพราะไม่งั้นมันจะไปโหลดอยู่ที่ไตถูกต้องไหมคะทีนี้อีกหนึ่งคนที่โอ้โฮ
่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เราเรียกเขาเป็นคนๆนะคะเราจะได้จำเขาได้ง่ายๆคุณกลูต้าคุณคนนี้ดูวุ่นวายกับชีวิตผู้หญิงไทยในช่วงนี้มาก
ค่ะ ทีนี้เนี่ยในกรณีของกลูต้าที่ทำให้ผิวขาวเนี่ยมันเป็นข้อสังเกตในคนไข้กลุ่มหนึ่งที่เขาใช้แล้วโดสเยอะๆ
ค่ะ
สิ่งที่ฝรั่งเรียกเขาจะเรียกว่า
อ๋อ
paling คือผิวมันซีด
มันซีดมันไม่ใช่ขาว
ฝรั่งเขาไม่ได้ชอบแต่บาง
เออฝรั่งไม่โอเคแต่
คนว่าเราชอบ
หญิงไทย happy มากค่ะจริงๆแล้วเนี่ยต้องทานมากน้อยขนาดไหนหรือว่าอะไรถึงจะเห็นผลกับเรื่องของความแบบสวยขาวอะไรที่เขาว่าๆกันคะคุณหมอ
ต้องบอกว่าอันที่1เนี่ยฤทธิ์พวกนี้มันไม่ยั่งยืนนะ เดี๋ยวมันก็หมดไปเพราะฉะนั้นเนี่ยอันที่2เนี่ยถามว่ามีข้อเสียไหม
อืม
ถ้าฉีดชัดเจนเลยนะคะ ในบางรายเกิดภาวะที่เรียกว่า anaphylaxis หรือว่าแพ้แล้วก็ช็อกนะคะ
ช็อก
เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่แนะนำเนาะ
ไม่แนะนำค่ะ
ในแง่ของการกินเนี่ยถามว่ามันมีอันตรายมากไหม ตอนนี้ข้อมูลมันยังไม่ได้ออกมาชัดเจนว่ามันมีอันตราย แต่คำถามแรกคือมันได้ประโยชน์หรือเปล่าอันนี้ค่ะ
ค่ะ
มันยังไม่เคยมีการ label เลยนะว่าให้ใช้กลูตาเพื่อช่วยในเรื่องของ whitening หรือว่าช่วยในเรื่องของ
อืม
เป็นสารต้านอนุมูลอิสระอย่างชัดเจน ประเด็นคือบางทีเวลาพวกอาหารเสริมที่ใส่กลูต้าหรือว่าเป็นน้ำเป็นเครื่องดื่มอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันจะเติมน้ำตาลเข้าไปอะค่ะ อันนี้อาจ
นี่ไง
จะแย่กว่าด้วยซ้ำไปคือฤทธิ์ของกลูต้าได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่เราจะได้น้ำตาลเข้าไปเต็มๆ
ค่ะ
อันนี้ก็อาจจะทำให้แบบอยากจะขาวอยากจะสวยอยากจะผอม แต่กลายเป็นว่าอาจจะอ้วนขึ้น แต่ถามว่าในแง่ของผลข้างเคียงที่ชัดเจนของกลูต้าตอนนี้มันก็ยังไม่ได้ชัดเจนเนาะ
ค่ะ
ยกเว้นว่าโดสเยอะๆแล้วก็มีการแพ้ค่ะ
งั้นก็ต้องอย่าไปฟังโฆษณาโดยที่คิดว่าอุ๊ยแค่คำว่ากลูต้าแล้วแปลว่าจะขาวงั้นก็ซัดกลูต้าเข้าไปอย่างบ้าคลั่งทีนี้อีกตัวหนึ่งที่เราเริ่มมักจะได้ยินกันบ่อยในกลุ่มของคนที่เป็นสิวมีปัญหาสิวนั่นก็คือซิงค์ค่ะคุณหมอ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยเรามักจะเห็นอยู่ในอาหารเสริมของชายหนุ่มก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันด้วยเพราะฉะนั้นซิงค์ช่วยอะไรเราแล้วรักษาสิวได้จริงไหม
ค่ะ โอเค ซิงค์มีคุณสมบัติหลายอย่างก็คือจะมีคุณสมบัติในเรื่องของการสร้างคอลลาเจน
ค่ะ
การสร้างเสริมพวกแผล
ค่ะ
เวลามีแผลมีอะไรอย่างนี้
อา
แล้วก็มีคุณสมบัติในเรื่องของ เขาเรียกว่าภูมิต้านทาน แล้วก็การฆ่าเชื้อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของสิวเราก็อาจจะใช้ได้ แต่อันนึงที่จะใช้คืออย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
เวลาที่เราขาดซิงค์ดีกว่า เราขาดสังกะสี
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นมันจะทำให้หน้าเรามันๆแววๆแล้วก็มีผิวหนังอักเสบ
อืม
เพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะคิดว่าอันนี้เป็นสิวหรือเปล่า พอทานเข้าไปปุ๊บแล้วมันดีขึ้น
ค่ะ มันดีขึ้น
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติที่แบบเหมือนกับเป็นเพราะว่าเขาขาดซิงค์หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อพอเติมเข้าไปหน้ามันก็เลยดีขึ้น
อันที่2ก็คือว่าในกรณีที่มันเป็นแผลเราก็อยากให้แผลมันหายไวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ในกรณีที่ซิงค์ไม่พอ ก็อาจจะทำให้แผลมันหายช้า
อ๋อ
พอเติมเข้าไปปั๊บก็อาจจะทำให้แผลมันดีขึ้นใช่
ก็ดูหายเร็วขึ้นดีขึ้นอะไรอย่างงี้นะโอ้หลายตัวหลายอาหารเสริมจน
ซื้อไม่ทันแล้วใช่ไหม
ซื้อไม่ทันแล้วค่ะไม่รู้ว่าจะต้องเก็บเงินซื้อคนไหนก่อนดีเดี๋ยวช่วงหน้าขอไปพักคิดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาใหม่ค่ะ